ขณะนี้ก็ หัวค่ำแล้วนะเราจะแวะหาอะไร ชิมกันนะนี่เราก็มานี่เลยนะกับร้านครัวจ้าวเงาะ นะ ขนาดนี้นะเราก็อยู่กันที่ร้านครัวจ้าวเงาะนะวันนี้เรา สั่งนะ แกงส้มมานะ เปิดไปห้องน้ำนะก็สมาชิกก็ซัดกันแหละก็เลยไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มชิมกันเลยนะเอาแบบง่ายๆเนี่ยแล้วนะกินกัน สดๆนะ อันนี้ก็เป็นแกงส้มชะอมนะชะอมกุ้งนะชะอมไข่เจียวกุ้งนะอันนี้ก็กุ้งนะก็ มีอยู่หลายตัวอยู่นะเอาลองชิมดูรสชาติก็โอเคนะกลมกล่อมดีไม่ เผ็ด ไปไม่จืดไปไม่หวานไปนะก็รสชาติกลางๆนะส่วนชะอมก็โอเคนะส่วนอันนี้ก็ กุ้งชุบ แป้งทอดนะอันนี้ก็เป็นของเหมือนทานเล่นนะกินเพลินๆจริงๆนะ ไม่มีอะไรไม่มีความเห็นนะอันนี้ นะส่วนอันนี้นะเมนูเด็ดคือเนื้อ แดดเดียวนะทอดโปะใบ มะกรูดนะแต่เบิร์นจริงๆสั่งไปก่อนนะแต่ว่ามาสุดท้ายนะจริงๆคือกุ้งจะเอามากินเล่นนะ แต่รสชาติก็เยี่ยมเลยอันนี้อร่อยเลยนะสำหรับครัวจ้าวเงาะนะอันนี้คลิปสั้นๆนะ <laughs> สั้นจริงๆเลยนะ อันนี้ก็บรรยากาศร้านนะสำหรับครัวจ้าวเงาะเมนูก็มีหลากหลายนะสำหรับครัวจ้าวเงาะอันนี้อยู่ตรงข้ามวัดบางแตนนะด้านหน้าก็จะมีกระท่อมคู่นะเป็นสัญลักษณ์นะใครวนรถเข้ามาก็แวะเข้ามาได้นะนี่หัวค่ำก็มีวิวให้ดูนะดาวกำลังขึ้นนะสวยงามเลยทีเดียวนะบรรยากาศดีใช้ได้นะ ลมเย็นๆสบายๆนะกับเมนูอาหารนะในวันนี้ก็มีอันนี้นะแกงส้มกุ้งชมไข่ทอดนะ ก็ถือว่ารสชาติอาหารที่นี่ถือว่าดีนะถือว่าใช้ได้เลยนะอร่อยเลยแหละ ดีนะทั้งไม่ว่าจะเป็นแกงส้มอันนี้ก็เป็น กุ้งชุบแป้งทอดนะกินเพลินๆแล้วก็อันนี้ปิดท้ายนะเนื้อแดดเดียวทอดนะ แต่เราใครผ่านไปผ่านมานะทางนี้ก็เส้นถนนเส้นนี้ก็ไปเขาใหญ่ได้นะไปปราจีนได้นะก็แวะกันเข้ามานะ กับครัวจ้าวเงาะนะอาหารรสชาติดีเลยนะใช้ได้เลยอร่อยดี